ตึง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 กับตัวซีที่ลุกเป็นไฟและชายล่ำสองคนค่ะ Contra Operation Galuga จริงๆนะคะ มันก็คือเกมใหม่นะ แต่ในซีรีส์เกม Contra เนี่ย จะบอกว่า Remake เนี่ยมันก็ใช่ค่ะ เพราะมันเหมือนเป็น การนำคอนทราที่ผ่านมาทั้งหมดของ Famicom Super Famicom Mega Drive มาปรับแต่ง
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting.
ใหม่นะคะให้คง
Doyle tells me all
ไว้ในรูปแบบการเล่นเดิมนั่นเอง
in midair or dash horizontally. Simply incredible.
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิว Contra Operation Galuga ค่ะ ตำนานใหม่ของ Contra รีวิว Contra Operation Galuga
Group called Red Falcon has set up shop on the main island of Galuga. The Red Falcon are more powerful than we realized. It's clear why the Federation enlisted our EMC Contra unit.
นักเล่นเกมนะคะ เกือบ100ทั้ง100นะคะก็ต้องได้รู้จักสูตรบนๆล่างๆนะคะ เพื่อเพิ่ม 30 ตัว แล้วก็เคยหัวร้อนนะคะ กับเพื่อนเนี่ยดึงฉาก มันเนี่ยก็คือเกมคอนทรานั่นเองคอนทรานะคะ เกือบเรียกได้ว่าเป็นแบบเรียนมาตรฐานสำหรับนักเล่นเกมเลยค่ะ ที่เติบโตมาในยุคปลาย 80 ถึง 90 นะคะ หลายคนเนี่ยรักแล้วก็หลายคนประทับใจมาก และในเวลานี้นะคะ คอนทราก็กลับมาอีกครั้งค่ะ ในชื่อ Contra Operation Galuga แค่เสียบตลับแล้วก็เปิดเกม ความคิดถึงเนี่ยก็เดินมาหาทันทีเลย ตึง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 กับตัวซีที่ลุกเป็นไฟและ
Called Red Falcon has set up shop on the main island of Galuga.
ชายล่ำสองคน ค่ะ
The Red Falcon are more powerful than we realized.
Contra Operation Galuga จริงๆนะคะมันก็คือเกม ใหม่นะแต่ในซีรีส์
It's clear why the Federation enlisted our EMC Contra unit.
เกมคอนทรา เนี่ยจะบอกว่า Remake เนี่ยมันก็ใช่ค่ะ เพราะมันเหมือนเป็นการนำคอนทราที่ผ่านมาทั้งหมดของ Famicom Super Famicom Mega Drive มาปรับแต่งใหม่นะคะ ให้คงไว้ในรูปแบบการเล่นเดิมนั่นเอง
Hands on the spread shot.
ในส่วนเนื้อเรื่องนะคะ ก็เป็นการเล่าเรื่องใหม่ แต่ก็ยังคงเป็นกองทัพเอเลี่ยนบุกโลก
Pardon me, boys.
อยู่ดีค่ะ
Let's make some noise.
และคราวนี้นะคะบิล กับแลนเนี่ยซึ่งก็ไม่ใช่อาโนกับสตาโลนแล้วนะคะ
What did we learn? Going up? I have no choice.
แต่มีการวาดใหม่ให้คงเอกลักษณ์ไว้เท่านั้น
I'll avenge my people.
ก็ต้องปราบเอเลี่ยนค่ะ และคราวนี้นะคะเขาก็มามากกว่า 2 คนค่ะ เขามาเป็นทีม ซึ่งระบบตัวละครเพิ่มนะคะ เหมือนจะเคยใช้ใน Contra Hard Corps ของเครื่อง Mega Drive ค่ะ การเล่าเนื้อหานะคะก็เรียกว่าเหมือนของเดิม แต่เติมด้วยเรื่องเสริมเข้ามานิดๆหน่อยๆค่ะ มันก็ยังเลยดูธรรมดานั่นเอง
Roger that.
ส่วนกราฟิกนะคะถูกปรับเปลี่ยนให้ดูทันสมัยมากขึ้น
Cavalry's here.
เหมือน Famicom ที่มีความคมชัด มีมิติ และได้วิ่งในพื้นที่ที่กว้างกว่าเดิม แล้วก็ภาพรวมของกราฟิกนะคะ
Contra.
มันก็ทำให้เรา ฟินค่ะ
Operation Galuga.
เพราะว่าความคิดถึงที่เคยมีนั่นเอง
Contra. Is that so?
อย่างในฉากแรกนะคะ พอโดดจากฮอปุ๊บเนี่ย โอ้โฮ ความทรงจำก็มาเลยนะคะ
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting.
ดำน้ำยิงเฉียงหาปืน S ค่ะ แต่ก็รัฐ บอกไว้เลยนะ
Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally.
คะว่าภาคนี้นะ คะปืน S เนี่ยกลายเป็นเพียงปืนระดับกลางๆเท่านั้นนะคะ
Simply incredible.
เพราะมีปืนใหม่อย่างปืน H ที่เจ๋งกว่านะคะ
You can aim with more precision by holding down aim lock.
ถ้านับเรื่องกราฟิกในความเป็นจริงนะคะ กราฟิกของเกมเนี่ยมันก็อยู่แค่ระดับกลางๆนะ ถ้าเทียบกับเกมปัจจุบัน ประมาณว่าความทรงจำมันบังตาค่ะ เลยทำให้กราฟิกเนี่ยดีขึ้นนักหนามากขึ้นโดยฉับพลันเลย ระบบการ เล่นก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
We've accessed the weapon delivery network and will be sending frequent supply drops.
อิงจากคอนทรา 4 มา เยอะ แทบจะ ไม่ได้พัฒนาอะไรเพิ่มมานะ ยกเว้นเรื่องการเล่นได้ พร้อมกัน 4 คน
Shoot a weapon pod to release its cargo.
แล้วก็มีการติดตั้ง perk ที่เพิ่มความสามารถตัวละคร
Experiment with a variety.
แล้วก็ความสามารถของตัวละครที่มีความแตกต่างกันค่ะ ระบบอัปเกรดอาวุธนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ย ระบบการเล่นหลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะ
Riser to HQ. Do you copy?
มีแค่นี้
Little update.
ค่ะ
The lieutenant turned into some kind of monster.
ในส่วนของระบบร้านค้านะคะ ที่เราเนี่ย สามารถซื้อ perk หรือความสามารถพิเศษมา
We're here, Major.
เพิ่มให้
Sounds like Red Falcon is using biological weapons technology.
ตัวละครที่เราเล่นได้นะคะ ก็กลายเป็นเครื่องมือชั้นดีในการเล่นผ่านฉาก
On the positive side, we located their data hub, and Lance is hacking it now.
นั่นเอง
That's generous phrasing. If anyone at HQ has suggestions, I'm not above asking for help.
เพราะว่าเอาเข้า จริงๆนะคะเกมนี้ค่ะบอกเลยว่ายากไม่แพ้ฉบับคลาสสิก
No time to waste.
ถึงแม้หลายคนนะคะจะบอกว่าคอนทราไม่ยากเล่นจบมาแล้ว เอาเข้าจริงนะคะ ลองเอาสูตร 30 ตัวออกนะคะ บอกเลยว่าหาคนจบยากค่ะ เกมนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราเนี่ยอาจจะดูเหมือนง่ายเพราะมันชินตา เพราะว่าเราเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ Contra Operation Galuga เนี่ยก็ไม่ยาก พูดจริงเลยนะคะ ความจริงเนี่ยคิดผิดมากนะคะ โหมดเกมที่เป็น Contra Operation Galuga เนี่ยเขามีให้เลือกคือแบบใหม่และแบบคลาสสิกค่ะ แบบใหม่เนี่ยคือมีพลังชีวิตและ Continue ในตำแหน่งที่ตายค่ะ แล้วก็แบบคลาสสิกนะคะที่โดนทีเดียวตาย และคอนที่จุดเริ่มต้นในฉากเลย ถ้าเกมนี้นะคะเก่าลัดเล่นแบบคลาสสิกเนี่ยสารภาพเลยนะคะว่าไม่มีทางจบแน่นอนค่ะ เพราะสมรภูมิ
Looks like the small army couldn't handle it,
นี้เนี่ยใหญ่หลวงนักนะ
so here we are.
กระสุนเนี่ยบินว่อนจนมองไม่ เห็นตัวคอนทรานะคะ
I suppose so. At any rate, stay alert. These guys aren't messing around.
What's the sit rep, Ironside? Where are your guys?
แต่คอนทรา
I lost contact while running advanced recon.
ก็คือคอนทราค่ะ
Probably signal jamming or something.
ถึงแม้เนื้อเรื่องเดิมกราฟิก ธรรมดาระบบการเล่นเก่าแล้ว
I'm not worried.
เชยนะคะ
Put that in.
แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันก็คือ คอนทราที่เราเคย
I'll keep in touch,
สนุก
just in case things get too hot for you Contra.
และครั้งนี้นะคะก็บอกได้เต็มปากนะว่าสนุกไม่แพ้ครั้งที่ ได้รู้จักกับ
I hope
คอนทรา
it's time for revenge.
ไอ้ระบบเฉยๆที่เรียบง่ายนั่นแหละ แล้วพอเพิ่มความเร็วในเกม เพิ่มความหลากหลายในการควบคุมเนี่ย มันก็ทำให้ระบบเชยที่แสนธรรมดาเนี่ยสนุกได้นะคะ แม้ในเวลาปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าจุดเด่นที่ดีที่สุดของเกม Contra Operation Galuga เนี่ย มันก็คือความสนุกนี้แหละค่ะ การเล่นต่อฉากนะคะค่อนข้างมีความยาวในระดับหนึ่ง แต่ฉากทั้งหมดที่มีนั้นนะมันอาจจะน้อยเกินไปอะค่ะ ประมาณ 8 stage ก็จบได้แล้ว แล้วก็โหมดการเล่นหลักนะคะ อย่าง Story Mode กับ Arcade Mode เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ ทำให้เมื่อเล่นจบแล้วเนี่ยมันหายคิดถึงจริง แต่ถ้ายังอยากเล่นต่อเนี่ยมันก็อาจจะไปไหนไม่ได้ไง นอกจากการเก็บเงินมาซื้อ perk หรือซื้อส่วนเสริมพิเศษ เช่นเพลงแบบคลาสสิกอะไรแบบนี้ค่ะ Contra Operation Galuga นะคะ ก็ยังคงสืบทอดความเป็น Contra แบบดั้งเดิมมาเต็มอะได้ทั้งความคิดถึง ได้ทั้งความสนุกไปพร้อมกันนั่นเอง Contra Operation Galuga รีวิวคะแนนโดยเกาลัด ความสนุกนะคะก็ให้ 10 เต็ม 10 ค่ะ เรื่องความสนุกเพียวๆเนี่ยก็เอาไปเลยมันๆนะคะ ก็ตามสไตล์คอนทราสนุกไม่แพ้ดั้งเดิม เผลอๆมันกว่าค่ะ ด้วยรูปแบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นเอง ระบบการเล่นให้ 7 เต็ม 10 ค่ะ ระบบการเล่นหลักเนี่ยเหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่เรื่องของ perk ค่ะ ซึ่งทำให้ดูเหมือนไม่ค่อยพัฒนาจากของเดิมเท่าไหร่นักนั่นเองค่ะ ความยากเนี่ยให้ 9 เต็ม 10 นะ คือเก่ารัดนั้นเล่นในโหมดแบบใหม่ที่มีพลังชีวิต ยังบอกเลยว่าเหนื่อยและตายเป็นว่าเล่นน่ะ ถ้าลองเล่นโหมดคลาสสิกแล้วโดนทีเดียวตายนี่เก่ารัดคงให้ 11 อ่ะเพื่อนๆ เนื้อหาเนี่ยให้ 6 เต็ม 10 คือตามตรงอ่ะเนื้อหามันก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายหรอก ก็จะมีแค่เพิ่มคนมาช่วยบิลกับแลนแล้วก็บทพูดไร้สาระของบิลเท่านั้นแหละ แล้วก็มี cutscene เป็นแอนิเมชันด้วยนะ แถมติ่งว่ายังไม่จบด้วยนะ นี่แค่เริ่มต้น ความคุ้มค่าก็ให้ 8 เต็ม 10 นะ ก็สนุกในแบบฉบับคอนทราก็คือเอาไว้เล่นแล้วหายคิดถึงของเดิม แต่การเล่นก็อาจจะมีน้อยไปนิดนึง ยกเว้นบ้านไหนที่มีเพื่อนแล้วมาเล่นด้วยกันเนี่ย นี่ก็จะคุ้มนะคะ เพราะว่ามันเล่นได้ถึง 4 คนค่ะ สามารถเอาไว้จัดปาร์ตี้เล็กๆได้รำลึกความหลังได้สบาย แล้วก็เล่นเสร็จก็ทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดึงฉากได้ 4 คนเหมือนตอนเด็กๆนะ ดึงได้ 2 อันนี้ 4 เลยค่ะ โดยรวม 8 นะคะ จุดเด่นที่สุดก็คือความสนุกนี่แหละ ถ้ายิ่งใครเคยผ่านวิชาคอนทราในสมัยก่อนมาเนี่ย รับรองว่าเล่นแล้วน่าจะสนุกยิ่งขึ้นอีกหลายเท่าเลย สำหรับคลิปนี้นะคะเก่ารัฐก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ